ฉนวนความร้อน Miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณในช่วง Better Your Health ตอนนี้นะคะยีได้นั่งอยู่กับคุณพัชราทองโสภา ซึ่งเป็นผู้อ่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ และก็เป็นผู้ที่ดูแลผลิตภัณฑ์นะคะ ออกกำลังกายในกลุ่มบริษัท Miccell จำกัด สวัสดีค่ะ คุณพัชรา
สวัสดีค่ะ คุณอีท
ค่ะ คุณพัชราคะบริษัท Miccell นี่นอกจากจะผลิตฉนวนแล้ว ตอนนี้ยังมีการพัฒนามาผลิตอุปกรณ์ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากให้คุณพัชราช่วยพูดให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่อยู่ภายใต้แบรนด์ Golden Leaf
ค่ะ ทั้งหมดนะคะคุณอีทค่ะมีทั้งหมดอ่ะหกตัวนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
คือทั้งบนบกและในน้ำนะคะ
ค่ะ
ในบนบกเองนั้นนะคะ จะเป็น foam roller ค่ะนะคะ
อืม
ในการบริหารคือเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
เพื่อ relax นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่สองก็จะเป็นที่บริหารข้อมือค่ะนะคะพร้อมด้วยตัวที่สามนี้จะเป็นลักษณะของการที่การกระชับทรวงอกนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะคะ ส่วนในน้ำเองจะมี 3 ตัวค่ะ
อืม
water dumbbell ค่ะ
ค่ะ
water barbell ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ water noodle ค่ะ
อืม ก็ซึ่งแต่ละตัวก็เอาไปใช้ออกกำลังกายเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็แล้ววิธีการใช้ล่ะคะก็ง่าย
ค่ะวิธีการใช้นะคะ อย่าง foam roller เนี่ยนะคะ
ๆค่ะ
ก็คือเราเอาไปนวดนะคะ
ค่ะ
ตามน่องตามขานะคะ หรือเอาไปทางโยคะนะคะ
อืม อืม ค่ะ
แล้วส่วนส่วนสำหรับตัวที่บริหารข้อมือนะคะ คุณอีค่ะ ก็คือจับกำนะคะ เพื่อให้เลือดไหลเวียนหมุนเวียนตามข้อมือนะคะ
ค่ะ อืมก็คือตามข้อมือค่ะ
ค่ะสำหรับที่บริหารทรวงอกในการที่ลักษณะของการเนี่ยจับบีบนะคะ แล้วเลือดจะไหลเวียนขึ้นสู่กระชับทรวงอกค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ดีสำหรับผู้หญิงแล้วเรานี่เองใช่ไหมคะ
นะคะ ถูกต้องค่ะคุณอีฟ
ค่ะแล้วส่วนของในน้ำ
ส่วนของในน้ำเนี่ยก็คือการออกกำลังกายในน้ำนะคะ
ค่ะ
ใช้ได้ทั้งในระบบธาราบำบัดด้วยค่ะคุณอีฟ
อืม ก็คือทางการแพทย์นั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะคะ water dumbbell water barbell แล้วก็
ค่ะ
water noodle เนี่ยนะคะ
ค่ะ
สำหรับการเล่นในน้ำเพื่อทำให้ร่างกายผ่อนคลายนะคะ
อืมค่ะ
สำหรับ water dumbbell เองนั้นที่บอกว่าทางด้านการแพทย์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับ water dumbbell เอง
บาร์เบล
บาร์เบลเองนะคะ
ค่ะ
จะเป็นลักษณะของการเล่นในน้ำเพื่อทางด้านสุขภาพและของ
อืม
noodle ด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ก็ซึ่งแต่ละตัวนี้เราก็สามารถออกกำลังกายได้เองที่บ้านใช่ไหมคะ
ที่บ้านได้ค่ะคุณอีค่ะ
ก็คือในครัวเรือนแต่ที่อีสงสัยว่า แล้วอย่างถ้ามีภาคธุรกิจหรือเป็นพวกเอกชนบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สนใจจะเอาไปเป็นอีกหนึ่งบริการให้กับลูกค้า มีไหมคะตอนนี้เริ่มมีเข้ามาบ้างไหมคะติดต่อเข้ามา
โอ้คุณนี่คะคำถามดีมากเลยนะคะ
อ่าค่ะ
มันเป็นทางเลือกของด้าน business นะคะนะคะ
ค่ะ
อย่างตามโรงแรมนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างคุณอีไปเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ตามโรงแรมหรือรีสอร์ทเองนะคะ
ค่ะ อ่า
สามารถที่จะนำไปใช้ได้คืออาจจะอาจจะวางไว้ที่ห้องห้องหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับที่ให้ลูกค้าเดินเมื่อการเที่ยวเรียบร้อยแล้วปวดเมื่อยตามร่างกาย
ค่ะ ค่ะ
ก็มานอนดูโทรทัศน์ relax แล้วก็เอาโฟมตัวนี้และหรือที่บริหารนิ้วมือบริหารทรวงอกเอามาทำเป็นการออกกำลังกายได้
อืม อืม อืมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะคุณอีท
service นะคะของโรงแรมที่จะเอาไว้บริการลูกค้านะคุณนะคะก็คือเข้ามาในห้องนี้เหนื่อยๆสามารถนวดได้เองเลยไม่ต้องไปพึ่งพา
ค่ะ โอ้โหสามารถทำเองได้เลยค่ะ
ร้านนวดแผนโบราณที่ไหนค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆมากนะคะแต่ว่าในส่วนของภาคธุรกิจอื่นๆล่ะคะคุณพัชราไม่ว่าจะมีเอาไปใช้บ้างไหมคะ
ก็ มีค่ะ โรงเรียนสอนว่ายน้ำค่ะคุณอีท
อ๋อก็เริ่มเอาไปใช้กันแล้ว
นะคะ เริ่มเอาไปใช้แล้วค่ะ โรงเรียนสอนว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในตัวของที่เป็นฟิตเนสเองนะคะก็มีแล้วค่ะคุณอีทเป็นอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ อืม
การเต้นแอโรบิกแดนซ์ค่ะ
อืมตัวนี้ตัวนี้อีเคยเห็นนะคะเข้าไปในฟิตเนสต่างๆนี่จะเริ่มมีตัว foam roller ใช่ไหมคะตัวยาวๆ
ใช่ค่ะตัวอย่างค่ะ
เริ่มมีแล้วเพราะเมื่อก่อนเราจะเห็นไอ้ตัวลูกบอลนะคะมันเหมือนกับจะเป็นเทรนด์ของมันนะคะคุณเจี๊ยบที่ว่าตัวอุปกรณ์ออกกำลังกายเนี่ยในฟิตเนสเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์
ไม่มีแล้ว โอ้ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเทรน
แล้วถ้าเข้าไปฟิตเนสทุกฟิตเนสจะต้องมีตัวนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอืมก็ถือว่าดีมากเลยนะคะแล้วในส่วนของตัวอื่นๆอะคะภาคบริการอื่นๆได้มีการนำไปใช้อีกไหมคะ
ใช่ค่ะคุณอีท ก็ที่ที่บอกว่าตามสระว่ายน้ำใช่ไหมคะตามที่บ้านแล้วนะคะแต่คุณอีทรู้ไหมคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ชาวต่างประเทศ
ค่ะ
นะคะ จะมีตัวนี้ใช้ด้วยนะคะ
อ๋อต่างประเทศก็เอาไปใช้แล้ว
ใช่ค่ะ อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะคุณอีทค่ะ
อืม
เทรนด์ของสุขภาพมาแรงมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ จะทุกบ้านทุกครัวเรือนจะมี foam roller เลยค่ะ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อสุขภาพนะคะก็คนรักสุขภาพก็จะรู้กันในวงการของเรา
ค่ะตัวนี้นะคะ ค่ะในวงการรักสุขภาพ
นะคะ
แล้วก็ที่ที่สหรัฐอเมริกาก็มีแล้วค่ะ
อืม อืมค่ะก็ถือเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังมาแรงเลยนะคะแล้วอย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจไม่ทราบว่าหาดูได้ซื้อได้ที่ไหนคะคุณเจี๊ยบ
โอ้ซื้อได้กับเจี๊ยบเองที่บริษัท Miccell โดยตรงเลยนะคะ
อืมค่ะ
หรือหรือโทรมาที่ call center ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ 02 นะคะ 380 6960 ค่ะคุณอีท
อืมค่ะค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมหรือว่าภาคธุรกิจบริการฝ่ายไหนนะคะสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อสินค้า Golden Leaf ได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างหรือเบอร์โทรพร้อมกับเข้าไปเยี่ยมชมข้อมูล Golden Leaf ในเว็บไซต์ได้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะอีและคุณพัชราก็ต้องขอลาไปไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและการออกกำลังกายทั้งในน้ำและบนบก Golden Leaf ใบไม้สีทอง มิกเซล จัดจำหน่ายโทร 02 380 6960ถึง1